สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็จะมา แกะ KIMMON นั่นเองนะทุกคน นี่เลย KIMMON ของเรา เย้ นี่นะคะทุกคนคือตัวนั่นเอง น้องใบตองอยากได้สองตัวนี้ แล้วก็ secret ด้วยสองตัวนี้แล้วก็ secret
ของตัวนี้เป็นตัวอะไรคะน้องใบตอง
เป็นอะโวคาโดกับแตงโมอะโวคาโดกับแตงโมนะทุกคน เอ๊หาดูกันว่าจะได้ตัวไหน แกะเลยนะ แกะเลย
ไปเลย
แกะชึบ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 อุ๊ย การ์ดมันอยู่ข้างบนเลยอะ
อืม
เอาเอาให้มันอยู่ข้างล่างกัน
เห็นหรือยัง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาการ์ดเลย
อือฮึ
ห้ามบอก
ไม่ไม่บอก
เอาไว้ข้างล่างเลย
อือฮึ
<laughs>
มันจะมีที่แบบ
ใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ย มังคุดเหรอ
ไม่รู้
มังคุดเหรอ
ต้องบอกต้องอยากได้อะไรนะลูก
อะโวคาโดกับแตงโม
อะโวคาโดกับแตงโมโอเค
มังคุดแน่เลย แกะเลยนะ
เอามาดูด้วย
มังคุดเหรอ มังคุด
เฮ้ยแต่ก็น่ารัก
มังคุด
มังคุดขนมันกุด
ฮะ
มังคุดขนมันกุดอะ
ขนมันกุดเหรอ
ถ้าเป็นตัวอื่นอะของเตยมะพร้าวมันจะเป็นเป็นชี้ชี้ขนนุ่มๆมัน
มีซิปใช่ไหมมีซิปมีช่องใส่
ขนกุด
ใช่
เหรียญอันนี้เขาสายไว้เหาะคล้องเหรอลูก
ใช่ใช่
ใช่
ลองดมดูไปตอนไม่กิน
เออ
หอมไหมก็ดมแล้ว
หอมนะหอม
ให้ดูให้เพื่อนๆดูหน้าตาเขาใกล้ๆตาเขาสวยอยู่นะ
นี่
อืม
ตาเศร้าไหมเนี่ยดูเหมือนตาเศร้านะ <laughs> อ่ะแล้วดูตูดที่ตูดตูด
ต
มีตูดด้วูยใช่ใช่
ด
อืม
น่ารักอ่ะ
มันเป็นซิปเอาไว้ใส่ของเลยตรงกลาง
อืม
แค่การ์ดสีม่วงก็มาแล้ว
<laughs>
โชคครับ
อ่ะโชว์การ์ด
การ์ดการ์ดการ์ดไหม อุ้ยหน้าการ์ดน่ารัก
อืม
นี่
โอ้แม่ว่าของจริงก็น่ารัก แม่แม่ชอบอันนี้นะ
ชอบอ่ะ
แม่แม่
หนูก็ชอบชอบทุกตัว
ก็ดีไม่เลอะดิมั่ว
แม่แม่ชอบมากกว่าตัวเป่าฮะไอตัวอะไร
ปาโอเหรอ
เออ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
นี่ไอ้ปาโอปาโอ
คือ เออเอามาดูที่มาโชว์ดิเออแต่มันก็น่ารักี่คนละแบบ
น
อืม <laughs> น่ารักน่ารัก
นี่ ใช
ลองคล้องสายให้เพื่อนดูบางคนเขาไม่รู้ว่าใช่
่ คล้องยังไงอ่ะ
อืม
คล้องกับซิปเหรอ
อ่า
คล้องไง
คล้องได้ไหม
คล้องคล้องที่ไหน
กดเหมือนกดเหมือนอันนั้นนะ
มันคล้องตรงไหน
คล้องที่ซิปไงลูก
สิบแล้วหูสิ
ซิปเหรอ
ซิปไงลูก หูซิปหนูเห็นไหม ดูซิปมันกดยังไง
นี่
เออนี่ไง
นี่
น่ารักน่ารักเลยแหละ อือหือ
นี่ชอบการ์ด
ก้นงอนมากเลยนะ
ก้นงอนเลย
อืม
ใช่แล้ว
นี่ไงที่ที่จากกล่องเขาจะเป็นภาพก้นเห็นปะ กล่องนี้คือภาพก้นนะ
ใช่
นี่คือก้นเขา
ก้น
อืม
ใช่
เหมือนไหมเอามาเทียบกัน
นี่เราได้ตัวนี้
อยากได้ใช่ตรงไหน
ได้ตัวนี้
นี่ก้นเหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกัน
อ่ะจะไปเหมือนดู เออเขาให้ดูก้นเพราะว่าเขาให้เราลุ้นข้างในกล่องอ่ะเนาะ
ก็นี่
อืมอ๋อข้างหน้าก็มี
ใช่แล้ว อ้าวน่ารักอะ
น่ารักน่ารักมาก
เย่ มังคุดน้องขนกุดนะคะทุกคน
เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องใบตองจะรีวิวอะไรต่อจะแกะกล่องสุ่ม
รีวิวแกะลาบูบูแต่ไม่ใช่ลาบูบูที่ลิซ่าถือนะเป็นแบบว่า ลาบูบูอะไรนะเอากล่องเอากล่องมาเอากล่องมา ลาบูบูอะไร Monster
ลาบูอะไรนะพี่เตย
Space ใช่ไหมนี่แบบนี้ มีลาบูบูแบบนี้
อืมแล้วดูข้างๆให้เพื่อนๆดู
จาก Pop Mart เหมือนกันนี่อันนี้คือหาย
อ่ามีหลายตัวเหมือนกันนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ
ใช่แล้ว มีหลายตัวเยอะมาก secret ด้วยได้ไหม ไม่รู้ secret คืออะไรด้วยนะ ไปดูคลิปต่อไปนะทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไปตามพี่พี่เต้ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคน bye bye นั้นมันคุด อร่อยดี